สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งให้เบิ่งธรรมชาติอีกแล้วไม่ใช่เก่งบ่เฮ็ดหยังดอก ยี่สิบสามมิถุนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้อง สิบหกโมงแลงแล้วจ้า มาเบิ่งกันอีกมาเบิ่งกันอีกแล้วจ้า นี่ เป็นกาเด้อพี่น้อง เป็นกาข้าวเหนียว ไก่น้อยลาวเด้อพี่น้องกำลังงามคักแล้วเบิ่งแน่อุ้ยเขียวสืออื่นแห้ง อันต้นมันแข็งแรงเด้อจ้าพี่น้องอันนี้อัน ไม่ใช่เก่งนี่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยจ้า เขียวสืออื่นคักแล้วเบิ่งแน่ อันนี้ได้ได้พันธุ์มาได้แนวมาเด้อพี่น้องก็เลยเฮ็ดเป็นกานี่จ้านี่ งามคักต้นนี่แข็งแรงพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งแน่ อันคือจังมันสิแตกกอดีคักอันต้นก็แข็งดีแม่จ้า อันแม่ใหญ่เก่งกะล่องสิล่องอันเฮ็ดสายพันธุ์ไก่น้อย ลาวเบิ่ง ว่ามันสิเป็นแบบใด อันผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ว่าอันมันดีมันหอมมันแซ่บเนาะจ้า แม่ใหญ่เก่งก็เลยอยากลองเบิ่ง แต่ว่านี่กากะ อ่ากะกะพ่อลกแล้วจ้าพี่น้องกะกะพ่อลกดำแล้วจ้าแม่ใหญ่เก่งก็สีดำเอา เนาะอันนี้มาอัปเดตให้เบิ่ง ประมาณยี่สิบกว่ามื้อเด้อพี่น้องนี่ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกายี่สิบมื้อจ้านี่ให้เบิ่ง ความเขียวความธรรมชาติของกาเด้อจ้า เขาไก่น้อยลาวจ้าพี่น้อง จักน้อยกับสีดำให้เบิ่งจ้ามื้อนี้ แล้วเบิ่งอุ้ย แล้วเบิ่งงามคักงามเนี่ยเด้ อันทายให้เบิ่ง ความเขียวขจีความเป็นธรรมชาติกับอันสายพันธุ์นี้เด้อพี่น้องเด้อ อัน ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เด้อแม่ใหญ่เก่งกับเฮ็ดสายพันธุ์อันข้าวไก่น้อยลาวคือกันเด้อพี่น้อง เฮ็ดไว้ให้พ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งเฮ็ดว่ามันสิตอบโจทย์เฮาบ่ว่ามันสิเป็นจั่งใดแบบนี้แม่จ้า ให้อัน พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเคยที่เอาพันธุ์เขาแม่ใหญ่เก่งไปแล้วกะ กะกะกะมาลองอันพันธุ์นี้เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ปีนี้สิสิลองใส่พันธุ์อันไก่น้อยลาวนี่เบิ่ง ว่าผลผลิตมันสิดีบ่ว่าการแตกกอมันเป็นจั่งใด อ่าความแข็งแรงแต่ว่าก็เคยเอาไปทดลองแล้วจ้าพี่น้องแต่ว่าต้นแข็งแรงอันพันธุ์อื่นนี่ อันบ่ได้โดนจ้ะแต่ว่าพันธุ์นี้นั่นบ่บ่ตายเด้พี่น้องไปเฮ็ดใส่กระถางใส่หยังเบิ่งก็ได้ ก็รู้สึกว่าอันก็ดีอยู่ นี่ไม่ใช่อันนี้ เป็นกาจังสีเนาะพี่น้องเนาะ อันถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อก็อันไฮ่ใหญ่เติบอยู่จ้า ต้นก็งามแหมงามอีหลีเด้สะออนคักสะออนแน่เขาก็ได้ ให้เบิ่งธรรมชาติความเขียวของทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ ฝาก เอฟ ซี ไว้อีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ามื้อนี้จ้า อันเฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวแม่ใหญ่เก่งกับสีดำให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า ขอฝากไว้ เอฟ ซี ใหม่ๆอันผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ๆกดกดอันติดตามให้แม่ใหญ่เก่งแหน่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า